สวัสดีครับท่านผู้สนใจครับ ก็เป็นวิชาที่ซึ่งผม ตั้งใจจะทำเพื่อส่งมอบต่อเยาวชนคนรุ่นหลังจริงๆนะครับ เป็นวิชาที่ชื่อว่า Data Analytic หรือการวิเคราะห์ข้อมูล นะครับ วิชานี้เหมาะสมกับใครบ้างนะครับ แล้วจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็อธิบายอย่างง่ายๆ ก็คือว่าวิชานี้เป็นมุ่งเน้นการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ นะครับ ซึ่งก็เหมาะสมกับ คนที่เยาวชนคนรุ่นหลังที่ต้องใช้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ นะครับ เหตุเจตจำนงที่อยากทำวิชานี้ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าส่วนตัวเองนั้น ได้เกี่ยวข้องกับศาสตร์ชั้นสูงทางด้านการวิเคราะห์ข้อมูลมาเยอะนะครับ เปิดหลักสูตรมาก็เยอะ แล้วก็ ไปบรรยายที่อื่นมาก็เยอะนะครับ ก็พบว่ามันมีจุดที่ซึ่ง ค่อนข้างที่อยากจะ เป็นการปูพื้นให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับ ที่ซึ่งอยากจะเป็นคนที่ เป็นผู้ที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยได้เข้าใจนะครับ ในวิชานี้มีอยู่สี่บทนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบทพื้นฐานจริงๆแล้วถ้าดูแล้วเนี่ยตอนนี้น้องน้องม ห้า ก็เริ่มเรียนแล้วนะครับ ก็คือตัวที่เป็นสถิติเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น descriptive statistic หรือ inferential statistic นะครับ หรือสถิติอนุมานนั่นเองนะครับ รวมไปถึงที่น้องม ห้า กำลังเรียนอยู่ก็คือ Python นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ผมก็เข้าไปเฉลยโจทย์หลายๆเรื่องหลายๆครั้งนะครับ ก็พบว่าก็ดีเป็นจุดที่เป็นการปูพื้นที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า วัยใด ที่เหมาะสมกับวิชานี้บ้าง จริงๆผมก็เริ่มได้ตั้งแต่ม ห้า ได้เลยนะครับ เพราะว่าในโรงเรียนก็เริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาสะท้อน สภาพความเป็นจริงที่ซึ่งอยากจะฝากไว้ เพราะว่าเท่าที่ผมประสบการณ์เจอก็คือว่า เนื่องจากว่าบางครั้งนั้นผู้ถ่ายทอดนั้นเขาไม่ได้บอกเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับทำให้บางทีน้องๆเองก็เอาไปใช้ในทางพูดง่ายๆว่าไม่ไม่ถูกต้องแล้วก็ใช้ไม่เป็นนั่นเองนะครับ ยกอย่างเช่นว่าทำไมถึงต้องเป็นการกระจายแบบปกติอย่างเงี้ยหรือโค้งปกติที่คนเขาก็ได้ยินกันว่าตอนนี้นะถ้าเกิดสถิติถ้าเกิดไม่ใช่โค้งปกติก็ใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆถ้าศาสตร์ชั้นสูงตอนนี้เราไม่ค่อยกลัวนะครับว่าไปแล้วเราไม่ค่อยกลัวเพราะว่าตัว Big Data เอ่ย Data Science เอ่ยนี้จริงๆแล้วสามารถ handle พวกนี้ได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมนะครับแล้วก็ไปใช้ ก็ห้ามเป็นข้อห้ามไปแล้วก็ใช้กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสถิติบางตัวที่ซึ่งต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือแพงๆนะครับ ผมก็มองว่าจริงๆแล้วอย่าง Python ก็เป็นภาษาที่ฟรีแล้วก็ใช้ได้ทันทีไม่ต้องมานั่งเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็อยากจะทิ้งไว้นะครับส่วนตัวปัจจุบันนั้นเขียนบทความบนหลายๆเว็บไซต์ก็คนก็ติดตามได้นะครับอยากจะมาเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันในอยู่ในวิชานี้แล้วก็เป็นถือเป็นสื่อกลางแล้วกันนะครับคือผมเชื่อว่า ความรู้เนี่ยมันไม่ควรตายไปกับคน นะครับโดยเฉพาะความรู้ดีๆนะครับนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ที่มา มีภูมิธรรมภูมิรู้ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาร่วมกันทำ วิชาแบบนี้นะครับรวมถึงวิชานี้ด้วยเข้ามาแจมเข้ามาร่วมกันได้โดยเฉพาะเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเข้ามาแจมเข้ามาร่วมกันได้นะครับก็ทิ้งท้ายไว้ครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์นะครับซึ่งวิชานี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่ามีแค่สี่บทเองนะครับเริ่มตั้งแต่บทที่เป็น ความรู้เบื้องต้นทางด้าน Data Analytic เรื่องบทที่สองน่าจะเป็นการใช้ Python ในการวิเคราะห์นะครับบทที่สามน่าจะเป็น Descriptive Statistics บทที่สี่น่าจะเป็น Inferential Statistics นะครับแล้วก็บทสุดท้ายก็คือตัว Machine Machine Learning ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักนะครับซึ่งในโลกปัจจุบันนะ Machine Learning เข้ามามีบทบาทในเกือบเกือบทุกครั้ง ของการตัดสินใจของคนโดยเฉพาะยุคใหม่นะครับซึ่ง Machine Learning นี่ก็คือการเรียนรู้ของเครื่องนะครับก็เป็นก็ถ้าเกิดถามภาษาแบบบางคนจะคุ้นเคย เอ ไอ เอ ไอ อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นกิ่งหนึ่งของ เอ ไอ นะครับปัญญาประดิษฐ์ที่ตอนนี้ก็จะเข้ามามีผลกับบทบาทของมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็ขอให้โชคดีครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ด้านนี้ครับขอบคุณครับ